อยากจะตอบตรงนี้นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณรัชดาถามไว้ว่าป้ายเราใช่ไหมคะอยากพูดเรื่องป้ายนิดหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าถามแต่แรกใช่ไหมคะ
ครับเชิญนะ ครับ อ๋อเรื่องป้ายฮะเชิญนะ ฮะ
เรื่องป้ายนี้ก็จะเห็นว่า คือในเรื่องของศาสนานี่จะมี
ครับ
มงคล38ใช่ไหมคะ
ครับ
ข้อแรกก็คือไม่คบคนพาล
อืม
นะคะคือเราในการพรรคการเมืองของเราก็คือว่า คนที่มาเป็นนักการเมืองในวันนี้มีแต่คนพาล
อืม
เพราะว่าคนพาลก็คือคนที่เอาเปรียบสังคมคอร์รัปชันไม่รักษาดินแดนเอาแต่พวกพ้องนี่คือคนพาลนะคะ
พวกพ้อง ครับ
เราจึงเอาภาพของสัตว์เหล่านี้
ครับ
มาเป็น ในมงคลข้อที่ 8บอกว่าศิลปะอันอุดมมันเป็นศิลปะนะคะซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ ครับ ครับ
พรรคเพื่อฟ้าดินนี่
ครับ
เป็นพรรคเล็กๆคนไม่สนใจหรอกให้ออกไปยังไงก็ไม่สนใจแต่พอเราเอาภาพนี้ออกไปปุ๊บเปาก็ว่าคนสนใจก็แสดงว่าภาพนี้มันไ
อืม ครับ อืม
โดน
ปกระทบมันไปโดนใจคนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า
อ่าฮะ
ศิลปะอันอุดมนี่นะคะก็คือว่าถ้าหากเราไปดูตามวัดตามวาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
วัดวาเนี่ยจะวาดรูปผีเปรตวาดรูปอะไรนี้พอคนเห็นปุ๊บคนสะดุดนะคะ
ตกใจฮะกลัวฮะ
ตกใจนี่คือศิลปะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
โอ้อะไรนี่คืองานศิลปะของอาจารย์
งานศิลปะของพรรคเพื่อฟ้าดินนะคะ
อ่าฮะ ครับอืม
เสร็จแล้วพอเห็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่เขาก็สะดุด
ครับ
นี่
ครับ
แต่คนสะดุดคนที่สะดุดว่าตัวเองไม่ใช่ก็ไม่เป็นปัญหาแต่คนที่ใช่นี่ก็ต้องเหมือนตุ๊กแกเหมือนกับกินปูนร้อนท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ครับคิดฮะทีนี้มันมีกระแสที่ผ่านการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากนะฮะพรรคเพื่อฟ้าดินก็โดนพูดกันตรงกันว่าโดนสับพอสมควรเหมือนกันนะฮะเละพอสมควรนะฮะกับป้ายที่ออกมาเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรในกรอบของกฎหมายนะครับที่เขาบอกว่าจะต้องมีหมายเลขรวมทั้ง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ชื่อพรรคนะฮะซึ่งเราตอบโจทย์ทั้งหมดอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ เราก็ตอบแล้วก็มีหมดพักเราก็มีที่พักก็จะมีเห็นไหมคะป้ายพักเราอะฮะ
ครับ ครับ นะฮะ
ก็มีเล็กๆคือเราไม่ต้องการนำเสนอเราไงฮะ
ครับ
เราต้องการนำเสนอว่าวันนี้เราไม่ต้องมาทำงานเพื่อพรรคเพื่อฟ้าดินแต่เราจะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศเราไปใหม่
ครับ อืม
ก้าวข้ามไอ้ที่ ประชาธิปไตยเผด็จการ
ครับ
ไปซะอะไรนี่นะคะเราก็มีเบอร์เราก็มีแล้วก็ติดเล็กๆคือ
ครับ
ในระบบในกรอบของกฎหมายเราศึกษามาแล้วอะค่ะ
ครับ
ศึกษามาแล้วว่าต้องมีอะไรในเงื่อนไขของข้อกฎหมายเรามีหมดนะคะจะมีเบอร์ก็มีให้แต่ไม่ให้เบอร์แบบจางๆเป็น
คืออยู่ในเงื่อนไขของข้อกฎหมาย ครับ ครับไม่เห็น
ไม่เห็น <laughs> ป้ายพรรคก็เล็กๆก็มีให้หมดอยู่ในเงื่อนไขของข้อกฎหมาย
<laughs> ฮะ ก็อยู่ในเงื่อนไขข้อกฎหมาย ครับ
เราไม่ผิดเพราะว่าข้อกฎหมายบอกว่าให้มีสิ่งนี้เราก็มีหมด
ครับ
ทีนี้เนี่ยพรรคอื่นๆเขาก็มีเหมือนกันอย่างบางพรรคก็เอาหมีแพนด้ามาใช่ไหมคะบางพรรคก็เอาลูกเด็กมา
ครับ ครับ ครับ
บางพรรคก็เอาสุนัขมาอะไรเงี้ยค่ะมีหมดเลยนะ
ครับอาจารย์ อาจารย์มีคำถามไหม
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สมมติว่าเราเลือกสสคนใดคนหนึ่งเข้าไปเนี่ยแล้วเผอิญเขาได้มีโอกาสที่เข้าไปบริหารประเทศนะครับ แล้วเข้าไปทำเลวไปโกงไปกินเนี่ยบาปด้วยไหมเราเลือกคนนั้นเข้าไป
บาปสิคะ บาปสิคะบาปอย่างมากเลยค่ะ
อืม ครับ
คือแต่ว่าความตั้งใจครั้งแรกอาจจะคิดว่า แต่ว่าคือผิดมันก็บาปแล้วค่ะทั้งนั้นก็อยากจะบอกพี่น้องว่า วันนี้เราไม่มีนักการเมืองที่ดีให้เราเลือกเลยอะ
อืม
ในเมื่อไม่มีก็อย่าทำบาปกับประเทศอีกเลย
คืออาจารย์กำลังบอกว่าจะ ล้างระบบใหม่นะล้างระบบผู้คนใหม่นะฮะเพื่อให้กลั่นเอาสิ่งดีๆหรือคนดีๆเข้าสู่สภาให้จงได้
ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะมีคำถามอย่างนี้ด้วยนะคะว่า
ครับ
ไม่มีเลยเหรอคนดีในวันนี้จะมีอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
เราก็จะบอกว่ามีไม่มีแต่ว่าคนดีวันนี้มันน้อยกว่าไงคะเมื่อน้อยกว่าเราก็อย่าเพิ่งไปทำเลยยังไม่ถึงเวลาของเรา
ครับ ครับ ฟังเจตนารมณ์หลายๆผู้สมัครนะฮะอาจารย์นะฮะก็เวลาเข้าก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแต่พอเข้าไปสู่สภาหินอ่อนแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นถูกกลืนไปด้วย วัฒนธรรม ของกลุ่มคนเนี่ยไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ค่ะ ก็คืออย่างนี้ว่า
มันผมเสริมนิดได้ไหม
ครับ
อันนี้
ได้ค่ะ
คือจริงๆนะถ้าไม่ได้ฝึกหัดลดละกิเลสนะ
ครับ ครับ
โอกาสที่จะถูกกลืนในสภาหินอ่อนมันมีแต่คนพวกเราที่เคยผ่านสภาหินอ่อนมาแล้วก็ไม่โดนกลืนนะก็มีอย่างทางคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์
ถูกกลืนฮะ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อืม
มีทางคุณธำรงแสงสุริยจันทร์แม้กระทั่งท่านจำลอง
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้โดนกลืนเพราะว่าเรา
ครับคือไม่ใช่ทั้งหมด
จะทั้งหมด
แต่ส่วนที่ไม่ได้ฝึกความเข้มแข็งในด้านของจิตวิญญาณต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกกลืนเข้าไปหมด
ถูกกลืนและเหมือนกับอย่างนี้ด้วยนะคะว่า
นะครับนะฮะ ครับ
วันนี้นี่สู้ว่าคนดีเข้าไปวันนี้นะคะเอาละเอา
อืม ครับ
10% นะ
อืม
10% นะคะเราถือว่า 10% นะถ้าว่าเราได้ 10% ปุ๊บ
10% ครับ
ก็เหมือนไปประทับตราให้คนเขาทำชั่วได้มากขึ้นเพราะว่าตรงนั้นมันเยอะกว่าไง
อืม
มิน่าถึงไม่ยอมให้เขากา <laughs> พรรคเพื่อแผ่นดิน
คือไม่ต้องการเบอร์ 18 นะฮะเว้นไว้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าจะกาเบอร์18ให้ไปกาที่โหวตโน
ไม่ต้องการ เว้นไว้เลยไม่ต้องการเลยนะคะ โหวตโนค่ะโหวตโนค่ะค่ะ
โหวตโนนะฮะเป็นนัยยะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คิดว่าเมื่อกี้ผมคุยเล่น
ทั้งสองอันนะทั้งพรรคด้วย
ทั้งสองอันทั้งพรรคกับ
ๆพรรคด้วย
กับบัญชีรายชื่อด้วย
ทั้งพรรคและทั้งบัญชีรายชื่อด้วยค่ะค่ะ
บัญชีรายชื่อนะเมื่อกี้ผมคุยกับอาจารย์ ป่าร่มว่าเราคาดหวังว่าถ้าจะมีการปฏิรูปสัก5ล้านคนนะสมมตินะฮะ
ครับ ครับ
สมมติมีคนกามา5ล้านคนทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
คือในส่วนที่คิดกันนะคะ
ครับ
เราก็คิดว่าอย่างนี้ว่าสิ่งแรกที่เราต้องปฏิรูปคือปฏิรูปกกต.
อืม ครับตอนนี้หายไป 4นะฮะ
อ๋อปฏิรูปองค์กรอิสระ
นะยัง
องค์กรกกต.ก่อนนะคะเพราะว่า
กกต.
ครับ
เป็นกุญแจสำคัญ
จริงๆวันนี้เป็นกุญแจสำคัญทำไมถึงปฏิรูปกกต.วันนี้กกต.นี่นะคะ
ครับ ผู้สร้างกลไกต่าง
ผู้สร้างกลไกกันคือหาคนไม่คนเลือกนะแต่ไม่มีกระบวนการในการคัดเลือกคนเลย
ๆครับ อืม
ส่งอะไรมาก็รับหมด
อืม
อันนี้มันต้องเข้มแข็งพอคนต้องเข้มแข็ง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยประเด็นแรกนะคะคือว่า
ครับ
ส่งใครมาก็เอาหมดและไม่มีการคัดกรองเลยแล้วก็
ครับ
ถ้าไปถามก็บอกว่าไม่รู้ว่ามีการซื้อเสียง
อืม
ถ้าจากนั้นก็
ครับ
คืนหมาหอนหมาหอนก็เก่งกว่ากกต.นะคะวันนี้นี่
มารู้ฮะ
หมารู้นะว่าวันนี้เป็นอะไรนะคะแต่นี้กกต.เราบอกเขาไปถามบอกไม่รู้ว่ามีการซื้อเสียงซึ่งวันนี้กกต.เนี่ย
อ่า
ทำงานแบบเชิงรับเกินไป
ครับ
ไม่มี
ข้าราชการประจำเก่า
คือมันไม่มีการกระบวนการคือหวงตัวเองเกินไปนี่ว่า
หลายคนบอก
ขาดคนกล้านะคะ
ว่า มีการเลือกตั้งทีไรเนี่ยมักจะมีการโกงขึ้นเสมอ
ใช่ใช่
นะโดยเฉพาะเมื่อกี้ผมคุยกับอาจารย์ในเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าอาจารย์
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะมินเมนะฮะมินเมที่จะมีการเขาเรียกกันเทคนิคต่างๆในส่วนของอาจารย์มองยังไงฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะก็มองว่าวันนี้เนี่ยนะคะคือเราอยากได้คนกล้าเกิดขึ้นในตรงนั้นมันต้องกล้าจริงๆนะคะกล้าชนกล้าตัดสินใจกล้าจะทำอะไรก่อนอันนี้เราจะต้องปฏิรูปตรงนี้ก่อนนะคะ
อืม ครับ อืม
ปฏิรูปอันที่สองก็คือปฏิรูปว่า องค์กรอิสระ
อืม
องค์กรอิสระวันนี้มีเยอะนะแต่ว่าองค์กรอิสระนั้นไม่เหมือนแมว
ครับ
ครับ
มันต้องเป็นเหมือนราชสีห์
อืม
ที่เป็นคำรามปุ๊บนี่พวกนั้นต้องกลัวนะการเมืองก็ต้องกลัว
ครับ ครับ
นะคะต้องกลัว
มาถึงจากนี้ไปเนี่ยเรื่องขององค์กรอิสระอาจจะต้องมีการเลือกตั้งหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมฮะเราอยากจะมองถึงขั้นนั้นไหมฮะ
คือเราคงจะมองข้ามไปตรงนั้นแหละค่ะแต่ว่า
ครับ
อยากจะหมายว่าแนวคิดแต่กระบวนการเราค่อยว่าอีกทีนะคะ
ครับ
องค์กรอิสระต้องเข้มแข็งพอเพราะว่าในระบบของประชาธิปไตยนี่ต้องมีการตรวจสอบ
ครับ
วันนี้เนี่ยคือ ประชาธิปไตยบ้านเราประชาชนเองเนี่ยเข้าใจเฉพาะ
อืม ครับ
การลงคะแนนเสียงเท่านั้นเองแต่เรื่องการตรวจสอบไม่มีเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
อย่างวันนี้ที่พวกเราไปอยู่ข้างถนนเหลือเป็นการตรวจสอบนะคะ
ครับ
การตรวจสอบ
การเคลื่อนไหวนอกสภา
การเคลื่อนไหวนอกสภา
ครับ
คือวันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าการเมืองประเทศไทยเราจะไปถึงจุดหมายที่มันชัดเจนนี่ประชาชนต้องเข้าใจตรงนี้
อืม
เราก็เลย กระบวนการของพรรคเพื่อฟ้าดินตรงนี้ก็เลยต้องลงไปทำงานตรงนี้ด้วย
ครับ
ที่เราสมัครเขตเยอะๆนี่เพื่อไปคุยกับชาวบ้านให้ชาวบ้านเข้าใจว่า คุณไม่ได้มีหน้าที่แค่ไปกากบาทเท่านั้นนะ
อืม
คุณยังมีอำนาจประชาธิปไตย
ครับ
คือประชาบวกอธิปไตยใช่ไหมคะอำนาจสูงสุดอยู่กับประชาชนแต่วันนี้ประชาชนไม่รู้เรื่อง
<coughs> ครับ อืม เขาบอกฮะ
นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เราก็เลยจะต้องมาพัฒนาองค์กรอิสระนี้ให้เข้มแข็ง
ครับ
อันต่อไปนะคะนักการเมืองต้องมีคุณธรรม
เสริมคุณฟันดินนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเขาแล้วเนี่ยแล้วก็มอบอำนาจให้เขาไปทั้งหมดเลยไม่ใช่
อืม เราต้องมีการตรวจสอบตาม
ค่ะการตรวจสอบตาม
มีการ ติดตามการทำงานของสส
ใช่ใช่ ของสส
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะคิดส่วนใหญ่แล้วชาวบ้าน
เพราะว่า
หมดหน้าที่แล้ว
จะคิดว่าหมดหน้าที่แล้ว
ครับอืม
จริงๆไม่ใช่
และอีกอันหนึ่งที่อยากให้ชาวบ้านเข้าใจคือว่า
ครับ
วันนี้นี่สสหรือข้าราชการเป็นลูกจ้าง
ครับ
เรานี่คือนายจ้างใช่ไหมคะวันนี้เนี่ย
ครับ
ความเข้าใจตรงนี้ประชาชนยังไม่มี
ครับ
เราต้องทำหน้าที่นี้ด้วย
ครับ
พรรคเพื่อฟ้าดินต้องทำหน้าที่อันนี้ด้วยว่า เรานี่คือนายจ้างนะ
ครับ
ลูกจ้างทำไม่ถูกเราสามารถเอาลูกจ้างออกได้
ตอนนี้เราเห็นเยอะนะฮะก็มาขับรถอีแตนบ้างมาเกี่ยวข้าวบ้างอันนี้ใช่ไหมฮะเจ้าลูกตั้งไหม มาแคะขนมครกมาสับหมูแจกบ้างอะไรบ้าง
ใช่ คือทำอยู่วันเดียวไงวันไปหาเสียงแต่จริงๆเขาไม่ได้ทำ
ฮะฮะ ฮะ ตอนนี้ทำได้หมดเลยนะฮะ
เราทำได้หมด
ถือว่าทุกเสียงทุก
ไปดำนาก็ไปได้
นะทุกเสียงทุกคะแนนคือคะแนนนิยม
ใช่ใช่
นะฮะนะ
แต่วันนี้เนี่ยคือเราต้องให้ประชาชนเข้าใจตรงนี้และที่สำคัญที่สุดคือว่า นักการเมืองนี่ต้องให้ประชาชนเข้าใจว่านักการเมืองที่แท้จริงเนี่ยคือผู้เสียสละ
อืม
เหมือนผึ้งนะเหมือนผึ้งนี่นะเขาจะไปออกขยันขันแข็งหาอยู่หากินใช่ไหมคะแต่นักการเมืองวันนี้
ครับ ครับ
ตั้งโต๊ะ
ครับเจรจา
รีดไถเจรจา
ครับ
ไม่ได้ไปทำมาหากินไม่ได้ไปทำแล้วก็ทำการเมืองเป็นธุรกิจ
ครับ เป็นธุรกิจ
เป็น
ครับ
นะคะเป็นอาชีพ
อาชีพ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเรื่องของการเมืองคือการเสียสละ
อืม
หมายถึงคนพร้อมแล้วนะถึงมาเป็นงานอาสา
เป็นงานอาสาเป็นงานอาสาครับ
ครับ
แต่วันนี้นี่คนมานี่ กอบมากอบมาโกยมันไม่ถูก
งั้นเราต้องให้ความเข้าใจกับผู้ที่อาสาเข้ามาว่าการเข้ามาหรืออาสาเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสียสละ
ใช่ การเสียสละ
เราจะต้องอธิบายตรงนั้นให้เขาเข้าใจก่อน
เข้าใจก่อน
แล้วทำไมถึงเข้าใจยากเหลือเกินฮะ
มันเข้าใจยากเพราะว่าคนไม่ได้ฝึกฝน
หลายคนคิดว่าการเข้ามาในธุรกิจการเมืองเนี่ยมันจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวนะฮะหลายคนก่อนที่จะเข้าไปนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะแต่ณวันพอออกมาปุ๊บฐานะทางการเงินดีขึ้นฮะ
ใช่ ค่ะ ดีขึ้นเคย
คือจริงๆแล้วนะผมขอ
ครับ
ค่ะได้เชิญ
เสริมนิดนึง เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องบาป
ครับ
ค่ะ
เรื่องศาสนาเพราะว่าการที่เราเข้าไปกินเงินเดือนของประชาชนเนี่ยนะเสร็จแล้วเราไม่ได้ไปทำหน้าที่ตามที่
ครับ ครับ ประชาชนมอบหมาย
ประชาชนเขาต้องการ
ครับ
นะครับ ไปกินเงินเดือนก็ไปฟรีนี่บาปนะ
บาป
ครับ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราไม่มีความสามารถถึงขั้นเป็นตามตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะแล้วเราก็ไปอยู่ในตำแหน่งนั้นมันก็บาปอยู่แล้วแล้วยังไปโกงไปกินอีกนะไปเอารัดเอาเปรียบประชาชนเนี่ยอย่างงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยไปเอาเปรียบอย่างสมมุติว่า
ครับ ครับ ครับ
ผมเนี่ย ไปเอาเปรียบทางอาจารย์ฝาดินเนี่ยเพียงคนเดียวเนี่ยมันก็บาปแค่ส่วนเดียว
ครับ ครับ
ถ้าไปเอาเปรียบประชาชนทั้งประเทศเลยเนี่ยไปเอา
ซึ่งไม่รู้ใครบ้างเยอะแยะไปหมด
โอ้ต้องไปใช้หนี้เวรหนี้กรรมเขาเท่าไหร่เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
ครับ อืม
คือวันนี้นักการเมืองเนี่ยเขาคิดว่าเขามีอยู่ชาติเดียวนะคะ
ครับ
ก็คือชาตินี้จบก็คือจบแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ประชาชนต้องเข้าใจว่าบาปเวรแม้นิดหน่อยก็ไม่น่าทำ
เขาไม่ได้ศึกษา
อืม
เขาไม่ได้ศึกษา
ศาสนา
ครับ
เรื่องธรรมะตรงนี้นะคะ
คืออย่างนี้อาจจะต้องมีการอบรมวิชาพุทธศาสนาในสภากันบ้างนะในโอกาสต่อไปนะครับ
ค่ะ คือวันนี้เนี่ยคือมันคงต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะว่าเรื่องนี้มันต้องทำเพราะนั้นนี่ที่พรรคเพื่อฟ้าดินมาทำก็เพื่อจะมาทำเรื่องนี้แหละค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเราเองเราคิดอย่างนี้นะคะว่า
ครับ
เราอยากจะพูดถึงทฤษฎีลิงตัวที่ร้อยหรือผีเสื้อกับผือปีก
ครับ
นะครับวันนี้คนอาจจะเวลาทำเรื่องอะไรก็จะมองถึงความสำเร็จเลย
ครับ
แต่พรรคเพื่อฟ้าดินนี่เมื่อมองถึงว่าเราทำอะไรนั้นมันต้อง ปลูกฝังสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมวางรากฐานไว้ก่อน
วางรากฐานไว้กับสังคม ครับ
มันไม่ใช่สำเร็จในปีนี้แต่มันต้องวางรากฐาน
อืม ครับ
ครั้งนี้เราได้มีโอกาสมาวางรากฐานในเรื่องของการเมือง
ถือว่าสิ่ง ที่เรากลั่นกรองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะดีในที่สุดในชั่วโมงนี้ใน
คืออยากจะเรียนอาจารย์อย่างนี้นะคะว่า
ครับ
คือเราไม่ได้ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะเราทำหลายๆเรื่องในสังคมนี้
ครับ อืม
เราเห็นผลจริงๆ
ครับ
วันที่เราทำเนี่ยเรายังไม่เห็นฝั่งหรอกนะคะแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
มันเหมือนกับพระมหาชนกที่ว่ายน้ำอยู่กลางทะเล
ครับ อืม
ซึ่งไม่เห็นฝั่ง
ครับ
เช่นยกตัวอย่างเช่นนะ
การสร้างคนเสริมอาจารย์ฟันนิดหนึ่ง
ครับเชิญนะ
การสร้างคนนี้เราสร้างตั้งแต่เด็กมาเลยนะ
ครับ
แ
ค่ะ
จิตสำนึก
ล้วไปสืบหาดูได้ว่าในกลุ่มของเด็กเราหรือในกลุ่มของคน
ครับ
อโศกเนี่ย
ครับ
ใครไปซื้อเสียงได้
ลำบากฮะลำบากฮะ
ไม่
ค่ะลำบาก
ลำบากฮะ
มี
มากเลย
แล้วที่
ครับ
คือ
สำคัญเรื่องศาสนาเนี่ยอาจารย์ฟดินเสริมนิดนึงนะ
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
จำพระเกียรติได้ไหมที่ท่านออกมาพูดนะท่าน
ครับ
ได้ศึกษาได้รู้ธรรมะซะก่อนท่านคงไม่ต้องมามีวันนี้วันที่ท่านติดตรา
ฮะ ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเราอยากจะย้อนกลับไปตรงนั้นนิดหนึ่งนะคะว่า
ครับ
อย่างการเมืองวันนี้เราคิดว่าเราได้อย่างเรื่องของการเมืองแบบ ประชาธิปไตยแท้จริงเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับสังคมไทยแล้วนะคะแม้ยังไม่เหมือนกับพรรคยิ่งใหญ่ที่ทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแถมทั้งหลายแหล่นี่แต่ว่าเราได้อย่างรากของการเมืองประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
คืออยากจะเรียนอาจารย์อย่างนี้ว่า
ครับ
อย่างเราเคยทำมาหลายเรื่องนะคะอย่างเรื่องปุ๋ยอินทรีย์นี่นะคะ
อืม ครับ
เราทำในวันแรกไม่เห็นฟังเลยนะอาจารย์
ครับ
พูดคนไม่ฟังเลยนะ
อืม
พูดไปแล้วก็
แต่ณวันนี้เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง
และเป็นกับชาติบ้านเมือง
ครับ
เราคิดว่าในเรื่องการเมืองก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เราได้หลังอย่างรากลงไปแล้วนะคะได้ไปพูดในทุกพื้นที่เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้อาจารย์ฟังต่อไปว่าเราไปทำอะไรกันมาบ้างนะ
ณวันนี้เนี่ยขออนุญาตฮะณวันนี้เนี่ยสังคมไทยต้องจัดการต้องปฏิรูปอย่างรีบด่วน
ต้องปฏิรูปอย่างรีบด่วนโดยเฉพาะเรื่องของการมีคุณธรรมนะอาจารย์นะเป็นเรื่องสำคัญมากบ้านเมืองเราวันนี้ที่มี
อืมครับ
ขาดคุณธรรม
การเมืองแบบนี้คือขาดคุณธรรม
ครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่านักการเมืองคนนั้นนักการเมืองคนนี้นั้นจะเป็นคนดีและมีคุณธรรมจิตสำนึกที่ดีกับสังคมอย่างไรฮะอาจารย์
ก็ดูจากพฤติกรรม
โอ้ดูไม่ยากดูไม่ยากเลยดูไม่ยากเลย
ดูไม่ยาก เดี๋ยวนี้เขาดูในเว็บไซต์อาจารย์นะขออนุญาตมีเว็บไซต์ที่ไปตรวจพฤติกรรมสส นักการเมืองที่ผ่านมาฮะว่าเข้าประชุมกี่ครั้งนะฮะแล้วก็มีการแสดง
อันนั้นเป็นเรื่องเปลือกนะคะ
นะฮะ
เปลือก
มันต้องดูเรื่องสภาพของจิตใจวันนี้นักการเมืองเท่าที่ดูนี่นะคะ
นะฮะ ครับ อืม
ดูง่ายๆว่า อ่ะดูก่อนจบครั้งนี้นี่
ครับ
อนุมัติได้ยังไงตั้ง200กว่าโครงการ
ครับ
คืออย่างนี้เนี่ยคืออยู่แล้วอะค่ะ
ครับถูกเซตไว้แล้ว
ถูกเซตไว้แล้วแล้วก็ที่ชัดเจนอีกนะคะอาจารย์ก็คือว่า
ครับ
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยกลุ่มทุกคนที่เราจะเลือกต่อไปนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่เราเคยเลือกมาทั้งหมด
ครับ อืม
จริงไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าพรรคแต่ละพรรคนี่ได้ไปเลือกมาหมดแล้ว
ครับ
แต่บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้เป็นเอาเรื่องง่ายๆกันแล้วกันนะคะว่า วันนี้ตั้งแต่เด็กเกิดถึงอายุ 18 ปีนี่นะ
ครับ อืม
ทุกคนเป็นหนี้
ครับ
126,000 126,000 บาทต่อหัวต่อคน
พออูแวะมาก็เป็นหนี้เลยนะฮะ
นี่แสดงว่า
ครับ
ถ้าการเมืองที่นักการเมืองที่ดีนี่มันต้องไม่สร้างหนี้สินให้กับคนเกิดมาได้อย่างนี้ได้ยังไงจริงไหมคะนี่ง่ายๆนะอาจารย์นะ
ครับอืม ครับครับ
ทีนี้ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนมากที่สุดคือนักการเมืองต้องมีคุณธรรม
ครับ ต้องมีคุณธรรม
ต้องมีคุณธรรมแน่นอนค่ะ
ก็เสริมนิดนึงก็เท่าที่พูดกันในช่วงแรกของรายการ
ครับ ครับ
ตอนที่พรรค